มาเขาค้อเจออากาศหนาวเราอยากมากินไอ้หม่าล่ามากเลยค่ะทุกคนแล้วมาเจอร้านนี้นะ
อ่า เวลามาเที่ยวสถานที่ที่มีอากาศแบบหนาวๆนะครับ การได้มาซดอะไรแบบร้อนๆนะครับ มันเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมากินหม่าล่าทั่งนะครับ เป็นอาหารจีนนะครับ ใครชอบกินบ้างกดคอมเมนต์มาหน่อย ร้านนี้จะอยู่บนเขาค้อเลยนะครับ ต้องถอดรองเท้าไหม
ก็เห็นเขาถอด
ไม่ถอดรองเท้า
สวัสดีค่ะ
มารยาทดีมากเลย
ก็ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าเข้าร้านเลย
ก็กลัวร้านเขาเลอะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ๋อโอเค
ได้ค่ะดูเลยมีอะไรกินมั่ง
อ๋อนี่ไง
อุ้ยลุงมีหลายอย่างนะ
อุ้ยเป็นคนมารยาทดีมากเลยถอดรองเท้าเข้าร้าน
ก็กลัวเขาเลอะเดี๋ยวมาดูว่าดาวจะกินอะไรมื้อนี้หม่าล่าทั่ง
มีใครเคยกินบ้าง คอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์หน่อยใครสายหม่าล่าคอมเมนต์หน่อย
หรือใครชอบกินคอมเมนต์หน่อย ไปไงมาไงถึงได้มากินหม่าล่าเนี่ย
อุ๊ยอากาศมันหนาว
เหรอ
แล้วถ่ายคลิปอยู่แล้วได้กลิ่นหม่าล่า ก็เลย search หาร้านหม่าล่าแล้วมาเจอร้านนี้ ก็เลยมาเลย
โดนเขาป้ายยาไปไปป้ายยาคนอื่นไปเยอะ
ใช่ เออ
ไลฟ์สดอยู่แล้วได้กลิ่นหม่าล่า <laughs> ก็เลยตาม
แล้วก็หาแล้วก็มาเจอร้านนี้
แล้ว
ได้มาแล้วทุกคนมาทายกันนะว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่นะอันนี้ของดาวมีไข่
ใส ดู healthy มากเลย
ใช่อันนี้ของพี่ลุง
อันนี้ขีดเขาขายเป็นขีดเท่าไหร่พี่
ขีดเท่าไหร่คะ
อ๋อขีดละสี่สิบเก้าบาท
ขีดละสี่สิบเก้าอันนี้ของดาวนะมาดูว่าของดาวเท่าไหร่ เอาน้ำดาวเอ้ยหมาล่าหมาล่า
ผมเอาน้ำ
เผ็ดน้อยได้ไหม
ผมเอาน้ำดำครับ
เฮ้ยเธอต้องกินหมาล่านะ
เอาเขาอยากกินน้ำดำ
ไม่เธอ เขาเด่นเรื่องหมาล่า
<laughs> แล้วเรามีสิทธิ์เลือกเหรอเนี่ย
เธอต้องลองหมาล่าสิ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เราไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าน้ำซุปหมาล่าเด็ด
เอาเหรอ โอเคงั้นเอาตามเอาตามก็ได้ครับ
ใช่ เอาหมาล่าทั้งสอง
ไม่มีสิทธิ์เลือกเลย <laughs> ของดาวเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบสามบาท
สองร้อยเก้าสิบสามจะกินหมด
สองร้อยเก้าสิบสาม <laughs> เดี๋ยวมาดูของเราเท่าไหร่
อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
แน
ของเธอถูกกว่าของเธอหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
่ เออ นี่นะครับหม่าล่าถังนี่ก็คือเราต้องปรุงน้ำจิ้มเอง แล้วแต่ชอบเลยผสมได้เลย
ใช่
นี่น้ำจิ้มเขามีหลายแบบนะเนี่ยให้เราเลือกปรุงเองได้เลย ดาวปรุงอะไร
แล้วก็ใส่สูตรเขาแหละน่าจะสูตรทางร้านนะตัวเนี้ย
เหรอ น้ำซุปก็จะมีอะไรนะดาวหม่าล่าดั้งเดิม
มีหม่าล่าน้ำดำแล้วก็มีกระดูกหมู
ต้มยำน้ำใส
เนี่ยไง
นี่ไง
ซุปหม่าล่าไปอ่านรีวิวมาอร่อย
เออ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปทำให้เนาะ
คือเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาหม้อไหมแบบหม้อที่มีน้ำซุปมาด้วย
อ่าเอา แล้วก็คือเราเลือกเองได้
แล้วเอาไปชั่ง
เอาเหรอ
แล้วให้เอาน้ำซุปมาเสิร์ฟแล้วต้มกินเอง
อ่า
อันนี้ให้เขาต้มให้ดาวเลือกเป็นให้เขาต้มให้หรือถ้าใครจะต้มกินเองก็เลือกเป็นน้ำซุปได้แล้วก็มาต้มกินเอง
อ่า อากาศมันเย็นมันเหมาะกับไอ้นี่เลยนะสดร้อนๆนะ
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยมาเที่ยวเขาค้อกินอะไรดี
เออ
สำหรับเรามื้อนี้หม่าล่าค่ะ
<laughs> พอได้กลิ่นหม่าล่าบ้านอะไรนะที่พักข้าง
ใช่ ก็เลยมาจัดเลย
ๆ ดาวไปอ่านอะไรนะรีวิวมาใช่ไหม
เอ้ยอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าน้ำซุปอร่อย
อ๋อเหรอ
น้ำซุปหม่าล่าเนี่ยเขาบอกว่ากระดูกหมูผสมหม่าล่าอร่อย
เอาเหรอเอาไปไปเปลี่ยนเลยเหรอพี่
ไปทำแล้ว พี่คะ ของหนูเอากระดูกหมูผสมทันไหม
สุดจัด
เอากระดูกหมูผสมหม่าล่านะหนูอ่านรีวิว <laughs> ทันไหม
สุดจัด อะไรนะ
อ่านรีวิวเขาบอกว่ากระดูกหมูผสมหม่าล่าอร่อย
ก็เลยทำตามเลย
เออ ก็เลยไปบอกพี่เขาเผื่อเปลี่ยนทัน
<laughs> เออ เฮ้ย
ตามรีวิว
สำหรับหม่าล่าทั่งเนี่ยครับมีต้นกำเนิดมาจากมณฑลเสฉวนประเทศจีนเลยนะครับ จุดเด่นของหม่าล่าเนี่ยก็คือความเผ็ดครับ เผ็ดชาอย่างเงี้ยครับ มีใครชอบกินบ้างช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ มาลองชิมกันได้นะครับ อากาศหนาวๆแบบนี้มาซดอะไรร้อนๆเนี่ยผมเลยว่าฟินแน่นอน อ
ของเธอืน่ากินจังเลย
ม
ของคนอื่นมักน่ากินเสมอ
<laughs>
โอ้ ดู healthy นะคะ
เราใส่ผักเยอะมาก
เออ เขาเน้นผักนะ ส่วนฉันน่ะเน้นหมู
เออ <laughs> เป็นไง
อร่อย บอกแล้ว
ตรงตามนี่ไหม ตรงตามที่เขารีวิวป่ะ
ใช่ ใช่ ตรงตามที่เขารีวิว หืม อร่อยมาก
<laughs> ไหนลองชิมหน่อยดิ
หืม นุ่ม
อืม
มากินอีกไหมพรุ่งนี้
เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยจริง บอกแล้วฉันเปลี่ยนทัน
<laughs> อุ้ยรอบนี้ยกให้ดาวเลย
บ้าบอจะไปกินน้ำดำ เขาชื่อร้านหมาล่าทั่งจะไปสั่งน้ำดำ ทำไมของเธอได้ก่อนน่ะ
หิวสินะ <laughs>
หิว บอกแล้วเชื่อเมียได้ดี จะไปสั่งน้ำดำ ถูกใจไหมอันเนี้ย
อร่อยเลยแหละ
อร่อยเลย คือทุกคนใครมาเขาค้อลองมากินได้นะ ใครว่าสีน่ากินบ้างคอมเมนต์หน่อย หมาล่าทั่ง อันนี้เขาชั่งเป็นขีดนะ ขีดละสี่สิบเก้าบาท
อืม
กินเลยร้อนๆที่รักกินเลย
เนื้อ
กินร้อนๆเลย
นี่ของดาวมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
อุ้ยดู
อุ๊ยดูของดาวน่ากินมาก
มันมีไข่ด้วยออนเซ็น
มีไข่ ฉันเอาไข่ด้วย ใครว่าน่ากินบ้างคอมเมนต์กดหนึ่งมารัวๆ ของดาวจะอร่อยไหม น้ำซุปเหมือนกันเลยนะ หม่าล่ากับกระดูกหมู
อ่า มาดูดิว่าจะอร่อยเหมือนกันไหม
อ้าย อร่อยอ่ะ
เหมือนกันเลยใช่ป่ะ
เหมือนกัน เหมือนกันเลย อืม
แล้วดูบรรยากาศ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศที่นั่ง นี่ เป็นร้านหม่าล่าแบบนี้ ตกแต่งแบบสไตล์จีนเลย
ดูของดาวเต็มถ้วยเลยอ่ะ เนี่ยดูสิ
เน้น เน้นเนื้อใช่ไหม
เน้นเนื้อ เน้นเนื้อค่ะ ไม่สุขภาพแล้วค่ะ
<laughs> เน้นเนื้อ
แบบเอาอิ่มค่ะ
<laughs>
<laughs> เอาอิ่ม ไม่งั้นนอนไม่ได้
<laughs>
อันนั้นสุขภาพไปค่ะ สายนี้เน้นอิ่มค่ะ
<laughs>
นี่เห็นบ่ อืม
อ่ะ ลุย
มา นี่ หุย จิ้มกับน้ำจิ้ม
ถึกใจวะ
อร่อยอ่ะ ถูกใจมาก รู้ไหม
ไปไงมาไงไม่รู้ ตอนแรกไม่ได้อยู่ในหัวเลยนะหม่าล่าเนี่ย
ใช่
<chuckles>
ไลฟ์ไปอ่ะได้กลิ่นหม่าล่าต้องมากินแล้วแหละ search หาทันทีเลย
<chuckles>
มาเจอร้านนี้ หืม เต้าหู้อร่อยเนาะ
อืม กินเข้ากับน้ำซุปหม่าล่า
อืม
เวลาใครมาเที่ยวเขาค้อนะครับ ลองมาชิมได้นะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่เราเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคน รสชาติสำหรับเราถือว่าใช้ได้เลยครับ เขาเรียกชื่อร้านอะไรนะ หม่าล่า
หม่าล่าทั่งเก้าแปดหกอยู่ตรงอันนี้ไปรษณีย์เนี่ย
จม ไอจุดชมทะเลหมอกเลย
ใช่กินอิ่มแล้วจะไปนอนค่ะทุกคน
อ่า <chuckles>
บ๊ายบายฝันดี